สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกคนจะมาซ่อมหั่งให้นะคะ อุ้ยอุ้ยพ่อจ๋า มาซ่อมหั่งทั้งเช้าทั้งบ่ายให้เลยนะคะ คือเขาไม่มาเลยนะคะ จะมาซ่อมนะคะ ทุกคนมาซ่อมให้นะคะ มาซ่อม เป็นไปได้ยังไงทุกคนโว้ยพรุ่งนี้หนูจะซ่อม ดูแล้วว่าจะซ่อมอะไรให้มินะคะ จะซ่อมให้นะทุกคน ขอประทานอภัยนะ ขอโทษหลายๆพี่น้อง มา เดี๋ยวก่อน อืม ห่างบ่ายวีเหรอเอาห่างบ่ายวีก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ใช่ โอเค ห่างบ่ายวีเนี่ยจะไป สามเจ็ด นะคะ ห่างบ่ายปกไปนิดเดียวทุกคนวันนี้วัดใจไปเลยแป๊บหนึ่ง อยู่ในใจหนูนี่แหละ เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะ แล้วก็อะไรอะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็ตัวเด่นสองห้านะคะ หนึ่งสามเจ็ดไปเท่านี้พอ หนึ่งสี่เก้าค่ะ ก็วันนี้วันศุกร์แล้วเนาะ ห่าง ห่างต้องไปแก้มือวันจันทร์นะห่างปกติอะ สามเจ็ด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ค่ะ เท่านี้ ตัววิ่งลูดไม่เหมือนกันนะคะ ตะแต่ว่าตัวเจาะเหมือนกันค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดหกนะคะ สามสองสามหก สามเก้านะคะสองห้า นะคะ เน้น คลิปนี้ไม่ยาวทุกคน รีบ นะจ๊ะ นี่นะคะ อ่ะ ฮั่งบ่ายวี ฮั่งบ่ายวีแล้วใช่ไหม ไปฮั่งบ่ายปกค่ะ อยู่ในคลิปเดียวกัน อันไหนก่อนในหลังก็ไม่ไม่เป็นไรนะทุกคน ฮั่งบ่ายปกนี่คือไป ไปศูนย์หนึ่งค่ะ <laughs> วัดใจอีกแล้วนะ ศูนย์หนึ่งค่ะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งค่ะ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหกค่ะ เจ็ดหกแล้วก็อะไรอ่ะ เจ็ดสามมีแล้ว หนึ่งเจ็ดมีแล้ว แล้วก็เหลือหนึ่งสามค่ะ สองห้านั่นเองนะคะ สองห้านะคะ หนึ่งสามเจ็ด แล้วก็หนึ่งสี่เก้าค่ะ เน้นอะไรคะ เน้นอะไรคะ นี่นะคะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ สำหรับฮั่งบ่ายปกกับฮั่งบ่ายวีนะคะ ไปแค่นี้ไปด้วยกันก็ได้นี่ ก็ถ้าวินกันก็ สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ เห็นไหมนี่นี่สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ อ่ะ เห็นไหมทุกคน นี่ นี่สามเจ็ดหนึ่งศูนย์นะ ถ้าวินกันแค่นั้นเองนะคะสำหรับฮั่งนะ ฮั่งปกติกับฮั่ง วี ไอ พี นะคะทุกคน แต่ว่าสูตรเขาแยกกันไง คือแบบต้องไปตามสูตรของหุ้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ใกล้กันมากเลยนะคะ อ่า ขอให้โชคดีนะคะ